สำนักงานสถิติแห่งชาติเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชน ต่อการทำงานของรัฐบาลรอบ 6 เดือน ภาพรวมประชาชนพอใจมากถึงมากที่สุดถึงร้อยละ 44.3 ขณะที่นโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่พึงพอใจมากที่สุด
นางปิยนุช วุฒิสร ผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติ เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อการบริหารงานของรัฐบาล พ.ศ. 2567 ครบ 6 เดือน จากประชาชนกลุ่มตัวอย่างที่มีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไปทุกจังหวัดทั่วประเทศจำนวน 6,970 คน โดยทำการสำรวจระหว่างวันที่ 22 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา ภาพรวมประชาชนถึงร้อยละ 44.3 พึงพอใจต่อการบริหารงานของรัฐบาลในระดับมากถึงมากที่สุด ขณะที่นโยบายที่ประชาชนพึงพอใจมากที่สุด คือนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ มากถึงร้อยละ 68.4 ส่วนด้านการติดตามรับรู้ข้อมูลข่าวสารของรัฐบาล ประชาชนร้อยละ 83.9 ติดตามรับรู้ข้อมูลของรัฐบาลผ่านสื่อโทรทัศน์และสื่อออนไลน์มากที่สุด นอกจากนี้ประชาชนร้อยละ 41.9 มีความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาของประเทศในระดับมากถึงมากที่สุด และในระดับปานกลางที่ร้อยละ 39.6 สำหรับเรื่องที่ประชาชนต้องการให้รัฐบาลดำเนินการเร่งด่วนเป็นอันดับแรก ได้แก่การควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภค รองลงมาคือมาตรการลดค่าไฟฟ้า
ผู้มีรายได้น้อยมีความพึงพอใจในระดับมากถึงมากที่สุดในสัดส่วนที่สูงกว่าผู้มีรายได้มาก ถึงนโยบายและมาตรการโครงการที่ประชาชนมีความพึงพอใจมากที่สุดเป็นนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่นะคะ อันนี้เป็นอันดับแรก ลำดับที่2นะคะเป็นมาตรการพักหนี้เกษตรกร ลำดับที่3เป็นมาตรการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว ลำดับที่4เป็นมาตรการลดค่าไฟ และลำดับที่5เป็นมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบ อันนี้เป็นภาพสะท้อนของประชาชนที่มีต่อนโยบายมาตรการโครงการที่ประชาชนพึงพอใจมากที่สุดค่ะ
ขณะที่นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีขอบคุณความคิดเห็นของประชาชนทุกคนที่ติดตามการทำงานของรัฐบาล โดยรัฐบาลพร้อมจะนำความคิดเห็นข้อเสนอแนะนำมาปรับปรุงการทำงานและขอบคุณความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อรัฐบาลพร้อมจะทำงานต่อไปด้วยความมุ่งมั่นเพื่อให้ประชาชนมั่นใจและนำเสนอนโยบายที่ดีตอบโจทย์พัฒนาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้นเอกวินกากนิกรายงาน